เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของรัฐบาลจีนประกาศแนวปฏิบัติเพื่อเป็นการส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนอย่างจริงจังนะครับก็จะมีหลายปัจจัยด้วยกันเดี๋ยวคุยกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์พฤกษ์ อัครรังสีผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานในฐานะอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับในช่วงเล่าอนาคตครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบไดอารี่ซึ่งเป็น box set จากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกันเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมา จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจรายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจรายการเล่าสู่กันฟังอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจและก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับมาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมาข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อบ้านออมสินสบายใจซึ่งสินเชื่อนี้จะมีวงเงินรวมทั้งสิ้นจำนวน 20,000 ล้านบาทนะครับสินเชื่อนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการนำไปใช้ในการซื้อบ้านหรือว่าปลูกบ้านก็ได้นะครับโดยธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อตั้งแต่3ล้านบาทจนถึง7ล้านบาทนะครับตั้งแต่3ล้านจนถึง7ล้านนี่เป็นข้อมูลนะครับตัวอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับ ขอเชิญชวน ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อบ้านออมสินสบายใจซึ่งธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อจำนวน 20,000 ล้านบาทเหมาะสำหรับการนำไปใช้เพื่อการซื้อหรือว่าปลูกบ้านก็ได้โดยธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อ3ล้านบาท จนถึง7ล้านบาทนะครับ3ล้านแต่ไม่เกิน7ล้านนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อบ้านออมสินสบายใจซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่มีวงเงินสินเชื่อรวมทั้งสิ้นจำนวน 20,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับ สินเชื่อที่เหมาะสำหรับการนำไปใช้เพื่อการซื้อบ้านหรือว่าการปลูกบ้านก็ได้คำถามคือธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อ เท่าไหร่นะครับให้วงเงินสินเชื่อเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่ารายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังแล้วส่งคำตอบมาใน inbox ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ ออกโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า Soft Loan GSB Boost Up นะครับโดยร่วมมือกับธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินเฉพาะกิจและก็สถาบันการเงินอื่นๆรวมแล้วทั้งหมด16สถาบันด้วยกันนะครับซึ่ง มาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนี้จะเปิดโอกาสให้สถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการดังกล่าวเนี่ยสามารถให้ความช่วยเหลือด้วยการปล่อยสินเชื่อกับผู้ประกอบการ SME ลูกค้ารายย่อยแล้วก็ผู้ประกอบอาชีพอิสระได้นะครับผู้ประกอบการอิสระได้นะครับโดยจะต้องคิดอัตราดอกเบี้ยช่วง2ปีแรกเนี่ยไม่เกินร้อยละ 3.5 โดยสินเชื่อจะมีอยู่2ประเภทคือสินเชื่อเพื่อการลงทุนในทรัพย์สินถาวร แล้วก็อีกประเภทหนึ่งเป็นสินเชื่อ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเสริมสภาพคล่องในการฟื้นฟูและการดำเนินกิจการนะครับสินเชื่อประเภทแรกคือเพื่อการลงทุนและในทรัพย์สินถาวรนั้นผู้ประกอบการ SME สามารถยื่นขอสินเชื่อได้นะครับเพื่อสามารถนำไปใช้ในการเสริมสภาพคล่องในการดำเนินกิจการซึ่งจะต้องไม่ใช่เป็นการรีไฟแนนซ์นะครับหมดเขตยื่นขอสินเชื่อวันที่30ธันวาคม2568นะครับ ส่วนสินเชื่ออีกประเภทหนึ่งคือสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการ SME ผู้ประกอบการรายย่อยหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ประสบเหตุอุทกภัยนะครับสามารถไปยื่นขอสินเชื่อเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็เสริมสภาพคล่องในการฟื้นฟูกิจการได้นะครับโดยสินเชื่อนี้จะหมดเขตยื่นขอสินเชื่อในวันที่30ธันวาคมนี้ ธนาคารออมสินครับขอเชิญ ร่วมฝากเงินนะครับกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ7เดือนซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.75 ต่อปีนะครับหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะอยู่ที่ร้อยละ 2.05 ผู้ที่สนใจสามารถที่จะเปิดบัญชีขั้นต่ำด้วยการฝากเงินตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็ฝากเพิ่มได้อีกครั้งละ 1,000 บาท ผู้ฝากจะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็สามารถฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่30พฤศจิกายนนี้เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือจะติดต่อโดยตรงที่ GSB Contact Center ก็ได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 1115 ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ ธนาคารออมสินครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 99 วันซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.50 เมื่อเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะอยู่ที่ร้อยละ 1.76 นะครับผู้สนใจก็สามารถ ฝากเงินด้วยการเปิดบัญชีขั้นต่ำตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็ฝากเพิ่มได้อีกครั้งละ 1,000 บาทผู้ฝากจะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ได้เช่นกันนะครับบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็สามารถฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่30พฤศจิกายนนี้นะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับถ้าเกิดต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือจะติดต่อโดยตรงที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าอนาคตครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์พฤกษ์ อัครรังสีอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานเรื่องราวของจีนเขาประกาศแนวปฏิบัติใหม่เพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนอย่างจริงจังตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณพิพัฒน์ครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ พอจีนเขาประกาศนโยบายอย่างนี้เนี่ยมันจะสะท้อนไปถึงทั้งโลกเลยไหมฮะอาจารย์ฮะ
ครับก็ต้องนำเรียนว่าประเทศจีนเนี่ยก็มีความก้าวหน้ามากนะครับในเรื่องเทคโนโลยีโดยเฉพาะเทคโนโลยีพลังงานหมุนเวียน
ครับ ครับ
แล้วก็เหตุผลที่ประกาศก็อาจจะมีหลายเหตุผลนะครับทั้ง ส่งเสริมการผลิตของระบบพลังงานหมุนเวียนเศรษฐกิจ ไปในตัวแล้วก็รวมทั้งประกาศให้เป็น เจ้าใหญ่เป็นเบอร์ใหญ่ให้ที่มีพลังงานหมุนเวียนของโลกด้วยก็เป็นการ มีเหตุผลทางการเมืองแล้วก็มีเหตุผลทางเป้าหมายของพลังงานสะอาดควบคู่กันไปครับ
อืมครับเรียกว่าสะเทือนทั้งโลกสิฮะอาจารย์ฮะ
ครับเพราะจริงๆแล้ว
แต่เทือนในแง่ดีนะ
เป็นแง่ดีครับเพราะว่าประเทศจีนเองเนี่ยก็ ในเวทีทางการเมืองของโลกเนี่ยเขาก็มักจะถูกกล่าวหาว่าเป็นที่โตเร็วใช้พลังงานเยอะนะครับแล้วก็เป็นคนที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกเป็นอันดับต้นๆทางนี้การประกาศในลักษณะนี้เข้ามาเนี่ยก็แน่นอนก็เป็นผลบวกนะครับ
ใช่ ครับ อืม
แล้วก็เป็นผลบวกกับเชิงเศรษฐกิจด้วยเพราะตัวเขาเองเขาก็เป็นผู้ผลิตเทคโนโลยีพลังงานสะอาดเหล่านี้ไปด้วยครับ
ฮะ ครับของเขาเนี่ยเทคโนโลยีก้าวหน้าขนาดไหนอาจารย์
ครับคือประเทศจีนเองเนี่ยต้องยอมรับว่า ถ้ายกตัวอย่างแผงพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเรียกว่า
ครับ
90% หรือ 95% เนี่ยนะครับ
อืม
โรงงานที่ผลิตแผง โซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะอยู่ในประเทศจีน
ครับ
นะครับด้วยกำลังการผลิตนะครับ หรือเทคโนโลยีพลังงานอื่นๆจะเป็นกังหันลมหรือว่าการใช้พลังงานสะอาดอื่นๆประเทศจีนเนี่ยเป็นผู้ผลิตเครื่องจักรรายใหญ่ดังนั้นเขาสามารถส่งเสริมได้ถ้ามีแผนให้พลังงานเหล่านี้โตก็เหมือนเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจของเขาไปในตัว
อืม ครับ
นะฮะ ครับ
ครับเขามีกรรมวิธียังไงบ้างครับอาจารย์ฮะ หมายถึงว่าการที่จะนำเอาพลังงานมาใช้มันมีรูปแบบยังไงบ้างอาจารย์ครับ
ในส่วนที่ประเทศจีนประกาศเนี่ยก็คงประกาศเป็นภาพรวมครับก็ต้องนำเรียนท่านผู้ฟังนี้ว่าจริงๆการใช้พลังงานของทั้งประเทศเราหรือของทั้งโลกเนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆนะฮะก็คือพลังงานที่เป็นภาคขนส่งกับเป็นภาคอุตสาหกรรมครัวเรือนนะครับพูดง่ายว่าการน้ำมันกับไฟฟ้าก็แล้วกันถ้าเรียกให้ฟังดูง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยทั้งสองส่วนประเทศจีนเนี่ยอย่างพลังงานหมุนเวียนในภาคขนส่งเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าเขาก็ส่งเสริมเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า
อืม ครับ อืม
ก็เรียกว่ารถยนต์ไฟฟ้าก็จะเรียกเป็นอันดับหนึ่งของโลกก็คงพอเรียกได้
ฮะ
นะครับรถยนต์จากประเทศจีนผลิตได้ราคาค่อนข้างจะแข่งขันกับคนอื่นแล้วชนะหมดอย่างที่เห็นแล้วก็
ครับ
คุณภาพก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในระบบของการใช้ไฟฟ้าเองเขาครองตลาดอยู่แล้วในเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์ก็ตามพลังงานลมก็ตามนะครับ
อืม
ก็จะมีความเข้มแข็งดังนั้นการที่เขาประกาศเนี่ยก็จริงๆแล้วไม่ต้องประกาศก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นที่หนึ่งแต่ว่าอย่างที่เรียนว่าการประกาศเนี่ยก็ทำให้คงจะอยากให้โลกนี้ทราบว่าเขา
ฮะ
มีหมุดหมายแล้วก็เขาไม่อยากจะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนที่ห่วงแต่การเติบโตทางเศรษฐกิจเขาห่วงสิ่งแวดล้อมเขาห่วงเรื่องพลังงานสะอาดด้วยครับ
อืม ครับ กับโอ้โหทุกวันนี้เขาบริโภคพลังงานนี่ขนาดไหนฮะอาจารย์คนเยอะที่สุดในโลกเลย
ครับ ก็มีประชากรเยอะที่สุดในโลกแล้วก็มีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่รวดเร็วขยายตัวอย่างรวดเร็วในช่วง 20 ปีที่ผ่านมานะครับเรียกว่าก็ใช้พลังงานเป็นอันดับในหลายด้านเป็นอันดับหนึ่งของโลก
กับ อืม
ครับ เมื่อก่อนนี้อุตสาหกรรมที่โตขึ้นมาเนี่ยหลักๆเลยการใช้ไฟฟ้าก็มักจะมาจากถ่านหินเป็นหลักนะครับในประเทศจีนก็จะถูกโจมตีเยอะเรื่องนี้นะครับ
ถ่านหิน อืม กับ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็ตามเป้าหมายที่ประกาศเนี่ยก็จะพยายามทดแทน ถ่านหินให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ก็ตาม
ฮะ
จากลมก็ตามนะครับก็จะทำให้สัดส่วนพลังงานเหล่านี้มีมากขึ้นเรื่อยๆครับ
กับค่อยค่อยๆปรับหรือว่าทำทีเดียวเลยฮะ
คำว่าค่อยๆปรับสำหรับประเทศจีนคงไม่มีครับ ยังไม่เคยเห็นประเทศจีนทำอะไรช้าๆ
นั่นสิผมถึงต้องถามอาจารย์ไงผมเชื่อว่าเขาน่าจะทำเลยนะลุยเลยอาจารย์
ครับ ครับความเข้มแข็งของประเทศจีนในลักษณะของรัฐของจีนเนี่ยนะครับเมื่อประกาศเป็นนโยบายของรัฐแล้วเนี่ย
กับ
ทุกส่วนงานก็จะค่อนข้างจะพร้อมเพรียงแล้วก็ต้องปฏิบัตินะครับดังนั้นการประกาศเป้าหมายเนี่ยก็ถือว่าเป็นก้าวย่างหมุดหมายที่สำคัญว่าเอาจริงละ
อืม เอาจริงแล้วอืม
นะครับ แล้วเป้าของประเทศจีนก็มักจะทำได้ด้วยครับที่เขา
อืมครับอาจารย์แต่เนื่องจากว่า ประเทศเขาเนี่ยใหญ่โตมากแล้วมันก็มีลักษณะที่ความแตกต่างของอากาศก็เยอะภูเขาก็เยอะลมก็เยอะอะไรก็เยอะมันจะต้องออกแบบยังไงให้มันควบคุมพื้นที่ทั้งหมดอาจารย์หรือว่าต่างคนหรือว่าอยู่ที่ความเหมาะสมอาจารย์ฮะ
ครับประเทศจีนเนี่ยมีศักยภาพในการลงทุนระบบส่งถ่ายพลังงานคือพูดง่ายมีสตังค์เยอะนะครับ
ครับ
ในหลายๆโครงการที่ผมเคยไปสัมผัสเนี่ย สามารถไปสร้างกังหันลมอยู่ในพื้นที่ทะเลทรายหรือโซลาร์เซลล์ในพื้นที่ทะเลทรายแล้วก็ลากสายส่งมาเป็นระยะทางหลายๆร้อยกิโลเมตรนะครับ
ทะเลทรายอ่า อ๋อ
เพื่อมาป้อนให้กับเมืองต่างๆนะครับ
ครับ
ดังนั้นประเทศจีนเนี่ยก็จะลงทุนทั้งโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ไปพร้อมๆกับการส่งเสริมอุปกรณ์ระบบพลังงานแล้วก็ทำให้การเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัวครับ
อืม เอาขนาดนั้นเลยเหรอฮะอาจารย์สเกลใหญ่มากนะฮะ
ครับประเทศจีนเนี่ยก็ต้องนำเรียนว่าสเกล เล็กหรือช้าไม่มีเลยครับก็จะ ทำแต่เรื่องใหญ่ๆดังนั้น ในระบบโซลาร์เซลล์ของประเทศไทยนะครับเราพูดกันว่าโซลาร์ฟาร์มขนาด10เมกะวัตต์30เมกะวัตต์
ครับ ฮะ
50เมกะวัตต์ก็ถือว่าเป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะครับอย่างประเทศจีนเนี่ยก็คุยกัน 1,000 2,000 เมกะวัตต์นะครับ
โอ้โห
หรือกังหันลมเองเนี่ยประเทศไทยถ้าจะเห็นตามแนวเขานะครับไม่ว่าจะเป็นลำตะคองหรือว่าพื้นที่อื่นๆนะครับเราก็จะเห็นประมาณ10กว่าต้นเรียงกันนะครับประเทศจีนก็อาจจะคุยกัน200ต้น 300ต้นต้นนะครับ
ฮะ ลำตะคองอืม กับ โอ้โห
แล้วก็ต้นเขาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเมื่อก่อนกังหันลมขนาด1เมกะวัตต์ประเทศจีนล่าสุดก็ทำมาประมาณ10เมกะวัตต์ต่อ 1ต้นเป็นต้นครับ
อืม 10 เมกะวัตต์ โอ้โหอาจารย์
ก็เรียกว่ามีความก้าวหน้า
ใบพัดมันจะยาวขนาดไหนฮะ10 เมกะวัตต์เนี่ย
เร็ว ครับ เมื่อไม่ติดตั้งในพื้นที่ทะเลทรายแล้วเนี่ยไม่สนละว่าจะใหญ่จะโตขนาดไหนเพราะว่าไม่รบกวนใคร
ไม่มีอะไรกวน
ไม่มีอะไรขวางกั้นแล้วจริงๆลมเนี่ย
อ๋อ
ก็จะมีความเร็วลมในความสูงที่แตกต่างกันไปนะครับจริงๆยิ่งสูงอัตรา
ครับ
หรือความเร็วลมหรือความสม่ำเสมอของลมก็ยิ่งดีขึ้น
อืม
นะ
ครับ
ครับ
อาจารย์แล้วเขาจะบริหารยังไงฮะหรือว่าขอทราบแบบเป็นระบบนะฮะอาจารย์ว่าอย่างเช่นว่าไฟฟ้ามันอาจจะไม่ stable ไม่เสถียรเท่าไหร่เนี่ยพอมาเข้ามาปุ๊บจะบริหารจัดการยังไงให้มันอยู่ในสายแล้วก็ส่งไปตามบ้านได้แบบเสถียรหน่อยเนี่ยอาจารย์เนี่ย
ครับอันนี้แหละครับเป็นหลักใหญ่ใจความที่สำคัญจริงๆเป็นปัญหาของทั่วโลกนะครับ
ทั่วโลกใช่
เวลาเรามีระบบพลังงานทดแทนมากๆนะครับประเทศที่เกิดปัญหาพวกนี้แล้วก็คือประเทศกลุ่มยุโรปประเทศเยอรมันเป็นต้นประเทศฝรั่งเศสเป็นต้น
อืม
เราเคยนำเรียนท่านผู้ฟังหลายหลายครั้งแล้วว่าไอ้ระบบพลังงานทดแทนเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นพลังงานหลักได้เสมอดังนั้นถ้าสังเกตวิธีประกาศเป้าหมายของเขานะครับเขาก็จะใช้คำว่าเอามาทดแทนนู่นทดแทนนี่เป็นสัดส่วนเท่านั้นเท่านี้จะไม่เคยพูดคำว่าใช้แทน 100% ใช่ครับใช่ครับ
อืม อ๋อ ทดแทนพลังงานหลัก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จนกว่านะฮะจนกว่าระบบกักเก็บพลังงานเขาจะมีกำลังการผลิตและราคาที่เหมาะสม
อืม
คราวนี้แหละที่จะบอกว่างั้นเราจะผลิตพลังงานทดแทนเยอะเกินความต้องการในบางช่วงเวลาเท่าไหร่ก็ได้แล้วเราก็เก็บสะสมไว้แล้วก็มาบริหารจัดการในระบบสายส่ง จะลดพลังงานจากถ่านหินจากก๊าซธรรมชาติลงไปเรื่อยๆแล้วก็เอาพลังงานที่สะสมได้เนี่ยก็จะมีเสถียรภาพมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม ครับแต่ไม่ได้แปลว่าพลังงานหลักๆจะเลิกใช้ไปเลยไม่ใช่ไม่ถึงขั้นนั้นใช่ไหมอาจารย์
ก็ในช่วง 10 ปีหรือ 15 ปีนับจากนี้คงยังเป็นไปได้ยากครับที่จะใช้พลังงานหลัก
อืม
100% ใช้ไฟฟ้าจาก พลังงานสะอาด 100%
ครับ
นะครับก็คงจะต้องเติบโตไปเรื่อยๆแต่ประเทศจีนก็อย่างที่คุณครับเรียนเลยครับว่าเขาก็มองเป็นระบบขนาดใหญ่
ฮะ
ฮะ แตกต่างจากประเทศในกลุ่มประเทศไทยก็ตามประเทศยุโรปก็ตามมักจะมามองในสเกลเล็กยกตัวอย่างเช่นอาจจะไปส่งเสริมเอาในบ้านเนี่ยเราในอนาคตอาจจะมีแบตเตอรี่สำหรับบ้านใครบ้านมัน
อ๋อ บ้านใครบ้านมันอืม
แล้วก็ค่อยๆทดแทนไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยไอ้แบตเตอรี่ก้อนนี้มันทดแทนได้ทั้งหลัง
ครับ
ทั้งทุกเวลา 24 ชั่วโมงวันนั้นมันก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่เราก็จะทดแทนพลังงานจากสายส่งได้ มากขึ้นหรืออาจจะทั้งหมดในบางพื้นที่บางเวลาครับ
อืม ซึ่งบางพื้นที่เขาทำอยู่แต่มันต้องใช้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ใช่ไหมอาจารย์
ครับตอนนี้เนี่ยปัญหาคอขวดใหญ่เลยกับเรื่องพลังงานทดแทนก็เป็นเรื่องแบตเตอรี่ครับเพราะว่าเขา
แบตเตอรี่อืม
ใช่เพราะเขาก็ไม่ได้ผลิต อย่างแสงอาทิตย์นี่ก็ชัดเจนว่าก็ต้องผลิตได้เฉพาะกลางวัน
ใช่
ดังนั้นกลางคืนเนี่ยก็ต้องหาวิธีสะสมเขาด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็อาจจะต้องรอเทคโนโลยีหรือว่าราคาค่างวดของเทคโนโลยีรวมถึงนะครับการใช้แบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีสิ่งซ่อนอยู่ที่ต้องจ่ายเช่นการกำจัดซาก
อืม
การไปขุดแร่หายากขึ้นมาสร้างแบตเตอรี่อันนี้อาจจะต้องคิดให้ครบ
อืม
ก่อนที่จะตัดสินใจทำโครงการขนาดใหญ่ลงไปครับ
ครับอนาคตมันจะไปทิศทางไหนฮะอาจารย์หมายถึงว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันอาจจะเล็กลงหรือเปล่าหรือว่ามันจะยังไงฮะ
ครับก็จะมีความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆครับสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นในอนาคตเลยก็คือกลุ่มรถไฟฟ้า
ครับ
ที่อยู่ในระบบณเวลานี้ครับในเวลา5ปี7ปีนับจากนี้ก็จะเริ่มมีกลุ่มแรกที่ผู้คนที่ใช้มันเป็นรถยนต์เนี่ยอาจจะไม่มั่นใจแล้วว่าระยะทางที่เหลืออยู่ที่เก็บได้มันจะเพียงพอกับการใช้ประจำวันเขาก็อาจจะย้ายแบตเตอรี่เหล่านั้นเนี่ยมาเป็นส่วนที่เก็บพลังงาน
อืม ในบ้าน
ใช้ในบ้านแทน
อ๋อ
ครับเราอาจจะเห็นโมเดลนี้มากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ต้อง
ครับ
เตือนท่านผู้ฟังก่อนว่า ระบบแบบนี้ไม่ใช่อยู่ดียกมาเองทำเองนะครับก็เกิดอุบัติเหตุมาหลายราย
ระเบิดนะฮะ
นะครับมันเป็นสิ่งสะสมพลังงานก็แปลว่าพลังงานเขาสะสมอยู่นั้นจำนวนมาก
ฮะ
ถ้าเกิดสิ่งผิดปกติขึ้นมาแล้วเรารู้เท่าไม่ถึงการอาจจะเกิดอันตรายได้เหมือนกันครับ
อืมครับผมกำลังคิดอย่างนี้อาจารย์ว่าถ้าเกิดสมมติอีกหน่อยเนี่ยซื้อรถไฟฟ้ามานะขี้เกียจใช้แล้วก็ไม่ต้องไปขายหรอกเอาแบตเตอรี่รถนั่นแหละคือเอารถทั้งคันเนี่ยอาจารย์ ใช้พลังงานแสงแดดนะฮะแล้วก็ เอาไฟเข้าไปในแบตเตอรี่รถยนต์ซึ่งถ้ามีคุณภาพพอและมีเทคนิคที่ดีพอมันอาจจะใช้แทนไฟบ้านทั้งหลังเลยก็ได้ใช่ไหมฮะอนาคต
ครับจริงๆในวันนี้เองรถบางรุ่นที่มีขายอยู่ในประเทศเนี่ยครับเขาจะมีระบบที่เรียกว่า
ครับ
Vehicle to Load V2L เราเสียบตัวเองแล้วก็จ่ายไฟฟ้าออกมาจากตัวรถได้อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
ครับในอนาคต บ้านเราเนี่ยไอระบบตู้ชาร์จไฟฟ้าเองก็อาจจะเป็นระบบที่สามารถแลกเปลี่ยนพลังงาน
เป็น two way เงี้ยอาจารย์
เช่น เป็น two way ครับ
อ่า
ในรถยนต์หลายรุ่นก็เริ่มที่จะทำได้แล้วแต่อาจจะยังมีราคาค่างวดค่อนข้างจะสูงแต่อนาคตนะครับ
ครับ
จะเห็นสิ่งนี้แน่นอนครับแน่นอน
อืม ครับเราจะได้เห็นว่าตอนเช้าไม่ใช่ตอนเช้านะฮะอาจจะเป็นรถพลังงานแสงอาทิตย์อะไรก็แล้วแต่ชาร์จเข้าไปในแบตเตอรี่เสร็จแล้วปุ๊บตอน พอตอนกลางคืนเราก็เอาแบตเตอรี่นี่อยู่ในรถเนี่ยใช้เป็นไฟบ้านไปโอ้ซึ่งมันต้องใช้แบตเตอรี่ขนาดไหนฮะอาจารย์
ยกตัวอย่างบ้านหนึ่งหลังนะครับสมมติเราเสีย
มีแอร์มีอะไรครบเลยนะอาจารย์
ใช่ครับรถหนึ่งคันแล้วกันรถหนึ่งคันเนี่ยเฉลี่ยจะมีพลังงานเรียกว่า40หน่วย
40 หน่วย
ประมาณ 40หน่วย
ครับ
นะครับบางคันก็50 70 100แต่ว่าอย่างต่ำๆก็น่าจะต้องมี40หน่วยนะครับบ้านหนึ่งหลังหนึ่งคืนเนี่ยนะครับสมมุติมีเครื่องปรับอากาศอยู่2ตัว
ครับ ฮะ
เราก็ใช้ไฟประมาณ20หน่วย
20หน่วย
ทั้งคืน
ทั้งคืนนะฮะ
ครับ นะฮะก็ดูแล้วเนี่ยมันสามารถทำได้นะครับในหลายๆกรณีเนี่ยก็อาจจะขับรถไปทำงาน
อืม
ในที่ทำงานของเราเนี่ยมีระบบพลังงานแสงอาทิตย์ที่
จอดตากแดดเลย
มีเกิน หรือจอดตากแดดหรือพลังงานแสงอาทิตย์เกินความต้องการเราก็ประจุรถ แทนจะ
อ๋อ
ขับรถเปล่าๆกลับมาโหเราขับรถที่แบตเตอรี่เต็มกลับมาบ้านแล้วมาจ่ายให้บ้านเราตอนกลางคืนตอนเช้าก็เอาแค่พอเหลือพอขับไปทำงานมันอาจจะเกิดระบบนี้ในอนาคตนะครับซึ่งหลายๆทั้งประเทศไทยทั้งทุกประเทศก็วิจัยเรื่องนี้อยู่
ครับ อ๋อ ครับ
พอสมควรเลยครับน่าจะเห็นปรากฏการณ์นี้ได้ในเวลาอันไม่ไกลเลยครับ
ครับ อืมครับอาจารย์ครับถ้า รถที่เราใช้อยู่เนี่ยสมมติว่าเกิดมันอนาคตข้างหน้าผมไม่แน่ใจนะฮะอาจารย์ว่ามันจะเป็นระบบที่สามารถชาร์จไฟในตัวได้ไหมฮะระหว่างที่มันวิ่งไปเนี่ยอาจารย์คล้ายๆไฮบริดอย่างเงี้ยอาจารย์คล้ายๆไฮบริดเนี่ย
ครับ ก็ต้องเรียนว่า รถไฟฟ้าเนี่ยระบบที่เขาชาร์จไฟจากตอนที่เขาเบรกเนี่ยเขาทำอยู่แล้วที่เรียกว่า
ทำอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
มีอยู่แล้วแต่ว่าแน่นอนมันได้ไม่เท่ากับที่เราใส่เข้าไป
มันน้อย
นะครับได้น้อยหรือบางคันก็อาจจะมีโซลาร์เซลล์เล็กๆอยู่บนหลังคาซึ่งจะได้น้อยนะครับสิ่งที่ได้เยอะๆก็คือไอ้กลุ่มโซลาร์เซลล์ที่เป็นหลังคาขนาดใหญ่หรือฟาร์มขนาดใหญ่
ครับ อืม อืม
แล้วตอนผลิตแล้วเนี่ยอาคารสำนักงานโรงงานใช้แล้วยังเหลืออยู่เลย
อ่า
ไฟกลุ่มนี้แหละครับที่จะมีค่ามากเพราะว่าไม่รู้จะเก็บที่ไหนก็มาเก็บในรถยนต์
อ๋อครับ
นะฮะ แล้วก็พอถึงเวลาเราก็เอารถยนต์กลับมาใช้ตอนกลางคืนมาจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์อย่างอื่นอันนี้จะเป็นโมเดลที่น่าจะได้เห็นครับภายใน
ครับ น่าจะได้เห็นนะเนี่ยกำลังหลับตานึกภาพตามอาจารย์เช้าๆออกจากบ้านมามีแดดสักหน่อยหนึ่งก็สามารถเก็บพลังงานสะสมเอาไว้ได้นะฮะถึงที่ทำงานก็จอดมันกลางแดดนั่นแหละ
ครับ
<laughs> ทั้งวัน อย่างเงี้ยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้อนาคตมันอาจจะทำให้ไฟฟ้าเต็มรถก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับครับก็ถ้าเป็นโซลาร์เซลล์ที่แบกอยู่บนหลังคาก็คงไม่เต็มฮะมันน้อยเกินไปแต่ว่า
ไม่เต็ม ตอนนี้ยังไม่เต็มใช่ไหมฮะ
สมมติว่าหลังคาจอดรถนะฮะโรงจอดรถที่โรงงานหรือที่สำนักงานเนี่ยเป็นหลังคาโซลาร์เซลล์แล้วเขาผลิตได้เยอะ
อ่าครับ ครับ
เขาก็ชาร์จเหมือนชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับไปเสียบเอาไฟ
ก็เอาไฟไปอ๋อ
แล้วก็เอาไฟใส่เข้าไปนะครับแบบนี้ก็จะเป็นโมเดลที่ดีมากแต่ณวันนี้ เรายังชาร์จไฟจากสายไฟของการไฟฟ้าอยู่ครับก็เรียกว่าค่อยๆพัฒนากันไปครับ
อืม อืม ครับซึ่งเราคงได้เห็นแน่นอนนะฮะอนาคตติดตามกันเอาละครับอาจารย์ครับเดี๋ยวผมรบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผู้ช่วยศาสตราจารย์พฤกษ์ อักกรังสีนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานและก็ ในฐานะอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คุยกันตรงนี้เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้เห็นภาพนะครับว่าพลังงานทดแทนหรือว่าพลังงานหมุนเวียนเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะ ไม่ใช่ว่าเป็นคนห้ามใช้แต่ว่าท่านสามารถใช้ได้เพียงแต่ว่ามันยังไม่ stable มันยังไม่นิ่งพอนะครับที่จะให้ไฟฟ้ามันสถิตได้ถ้าเกิดว่าใครที่ไฟตกเป็นประจำนั่นแหละครับคือปัญหาลักษณะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำยังไงให้ไฟบ้านมันสถิตได้เอาเป็นว่า นี่เป็นส่วนของประเทศไทยนะครับส่วนของทางการจีนเนี่ยผมย้ำอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันเพราะว่าการประกาศอย่างนี้แนวปฏิบัติอย่างนี้เป็นการจัดทำโดยคณะกรรมการที่ชื่อว่าคณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติ และก็หน่วยงานของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องอีก5หน่วยด้วยกันนะครับโดยมีเป้าหมายคือการเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานหมุนเวียนในภาคส่วนต่างๆของประเทศซึ่ง มีการตั้งเป้าหมายว่าภายในปีคริสตศักราช 2025 เนี่ยนะครับการบริโภคพลังงานหมุนเวียนของจีนจะเทียบเท่ากับการเผาไหม้ถ่านหินมาตรฐาน เป็นจำนวน 1,100 ล้านตันนะครับแล้วก็จะเพิ่มเป็น 1,500 ล้านตันภายในปี 2030 นะครับ เป้าหมายนี้แสดงเห็นถึงความมุ่งมั่น ของรัฐบาลจีนในการที่จะสร้างระบบพลังงานที่ยั่งยืนโดยพลังงานหมุนเวียนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะถูกนำไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมภาคการขนส่งแล้วก็อาคารสิ่งปลูกสร้างการเกษตรรวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆทั่วประเทศนะครับซึ่งจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็บรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศได้ด้วยนะครับและนอกจากการส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนแล้วเนี่ยยังจะให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีและก็ขีดความสามารถในการผลิตพลังงานหมุนเวียนเพื่อให้มั่นใจว่าจะมีแหล่งพลังงานที่เพียงพอแล้วก็ เชื่อถือได้ สำหรับการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวด้วยนะครับซึ่งนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ทางการจีนเขาทำกันเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้เราถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อบ้านออมสินสบายใจนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะมีวงเงินสินเชื่อรวมทั้งหมดเนี่ยจำนวน 20,000 ล้านบาท สินเชื่อนี้เหมาะสำหรับการนำไปใช้เพื่อการซื้อบ้านหรือว่าการปลูกบ้านก็ได้นะครับคำถามคือธนาคารจะให้สินเชื่อจำนวนเท่าไหร่นะครับให้สินเชื่อจำนวนเท่าไหร่คำตอบคือรายละ3 ล้านถึง7ล้านบาทนะครับระหว่างนี้ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ลองติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับเอาละครับนี่คือรายการเล่าสู่กันฟังขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วก็เราจะกลับมาพบกันใหม่วันจันทร์หน้าพร้อมกับรายชื่อของผู้โชคดีวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ตั้งแต่มีบ้านก็เหมือนกับฝันที่เป็นจริง แต่ก็ต้องแลกกับฝันอื่นๆที่อยากทำอ่ะ
อย่าให้ความฝันอื่นๆต้องหยุดลงเพราะดอกเบี้ยบ้าน ย้ายบ้านมาอยู่กับออมสินครับ ดอกเบี้ยต่ำผ่อนสบายกับสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์รับดอกเบี้ย 0% ต่อปี 3 เดือนแรก กู้สูงสุด 110% อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปี 2.99% ต่อปี ยื่นกู้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มกราคม 68
กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงอยู่ระหว่าง 1.980% ถึง 6.345% ต่อปี
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เล่าสู่กันฟัง สัพเพเหระสารพัดเรื่องน่ารู้กับพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังข่าวเวลาบ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นทาง FM 92.5 MHz